สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้เติมไปเมื่อกี้เลยนะครับหนึ่งร้อย บาทนะครับเข้าไปที่ TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ทำการเติมเข้ามาเมื่อกี้นะครับผมเติมไปไม่ถึง สอง วินาทีนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับหลักฐานล่าสุดที่รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมทำได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับจะทำการเชิญหรือไม่เชิญเพื่อนเนี่ยก็สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เหมือนกันนะครับใครสนใจอยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ Wallet เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราดูในคลิปนะผมจะขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้อีกด้วยนะว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าทำเงินในส่วนของตัวแอปได้เลยเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับมีเพียงสอง สองเมนูเท่านั้นนะครับที่จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับและก็เมนูที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าแอปนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับรับได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนตรงนี้เนี่ยจะมีรหัสอ้างอิงของเรานะครับที่เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้โดยการกดแบ่งปันตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองข้อตรงนี้เลยนะครับก็จะแบ่งให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้รับทีละหนึ่งร้อยคะแนนทันทีนะครับจาก หมื่น ที่เขาให้เรานะครับส่วนรายได้นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งเก้าหกเก้านะครับเราก็กดรับขึ้นที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้คือคะแนนรางวัลนะส่วนรางวัล หมื่น ที่เราได้รับมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมี GrabMart นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada นะเราต้องการแลก TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เราดูคะแนนให้ครบก่อนนะครับถ้าเรามีคะแนนครบแล้วเราก็กดตรงลูกศรได้เลยกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงช่องผู้รับเนี่ยจะให้เรานะครับใส่ในส่วนของอีเมลของเราในการรับรางวัล TrueMoney Wallet เงินรางวัลเนี่ยเขาจะส่งผ่านทางอีเมลนะครับแล้วเราก็เข้าไปเติมเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet อีกครั้งนะครับอย่าใส่อีเมลของผมนะให้เราใส่อีเมลของตัวเองนะครับกดซื้อนะครับแล้วก็กดบันทึกกดซื้ออีกรอบได้เลยนะครับนี่ครับพอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อ จากนั้นเนี่ยให้เรารอการตรวจสอบยอดเงินนะครับอันนี้ก้อนแรกในวันที่ สิบเก้า เดือน ห้า ให้ดูนะนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแลกต่อได้เลยนะครับถ้าเรามีคะแนนพอที่จะทำการแลกได้เราก็กดแลกอีกครั้งได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับอันนี้ผมก็แลกไปที่ สองร้อยนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็รอเงินเข้านั่นเองต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับก็จะอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้เลยในการทำรายได้นะครับก็จะมีโครงการนะครับแล้วก็การทำแบบสำรวจนะครับซึ่งโครงการเนี่ยเราก็สามารถตอบได้เลยยี่สิบห้าคะแนนนะครับถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยโครงการขนส่งนะครับก็ถ่ายรูปการขนส่งได้เลยนะครับจะเป็นรถอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับการขนส่งเนาะโบทเลือกรูปภาพการขนส่งนะครับก็เลือกได้เลยนะครับอันไหนก็ได้ที่เป็นการขนส่งสำหรับผลไม้นะครับผมเราก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกแล้วก็กดส่งได้เลยได้รับยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้การขนส่งนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรเราก็เขียนลงไปเลยเป็นภาษาไทยได้นะรถยนต์แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนยี่สิบห้าคะแนนโครงการสัตว์นะครับก็เลือกแล้วก็กดส่งนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับโครงการเนี่ยเมื่อเราตอบเสร็จแล้วนะครับไม่มีโครงการเข้ามาเพิ่มเราก็รอการแจ้งเตือนจากทางแอปเนาะตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้นะครับ เจ็ดหมื่น หนึ่งพัน สองพัน ตรงนี้ทำเพิ่มได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับก็การใช้งานมีประมาณนี้เลยนะครับส่วนการถอนเงินก็รอการตรวจสอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงินก่อนนะครับผมตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราดูในคลิปนะผมจะขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นชื่อแอปไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับเพื่อนๆน่าจะมีแอปนี้กันอยู่แล้วนะส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปดูวิธีการสมัครกันได้นะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ในคลิปนี้อีกด้วยนะว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สามารถเข้าทำเงินในส่วนของตัวแอปได้เลยเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับมีเพียงสอง สองเมนูเท่านั้นนะครับที่จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับและก็เมนูที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของการตั้งค่าแอปนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเราสามารถแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับรับได้สูงสุดถึง หมื่น คะแนนตรงนี้เนี่ยจะมีรหัสอ้างอิงของเรานะครับที่เราสามารถใช้ในการเชิญเพื่อนต่อได้โดยการกดแบ่งปันตรงนี้ในการแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองข้อตรงนี้เลยนะครับก็จะแบ่งให้เรา สิ บเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับแล้วก็จะได้รับทีละหนึ่งร้อยคะแนนทันทีนะครับจาก หนึ่งหมื่น ที่เขาให้เรานะครับส่วนรายได้นะครับจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับหนึ่งเก้าหกเก้านะครับเราก็กดรับขึ้นที่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้คือคะแนนรางวัลนะส่วนรางวัล หนึ่งหมื่น ที่เราได้รับมาตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับเมนูต่อไปนะครับเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกของรางวัลนะครับก็จะมี GrabMart นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada นะเราต้องการแลก TrueMoney Wallet นะครับก็ให้เราดูคะแนนให้ครบก่อนนะครับถ้าเรามีคะแนนครบแล้วเราก็กดตรงลูกศรได้เลยกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงช่องผู้รับเนี่ยจะให้เรานะครับใส่ในส่วนของอีเมลของเราในการรับรางวัล TrueMoney Wallet เงินรางวัลเนี่ยเขาจะส่งผ่านทางอีเมลนะครับแล้วเราก็เข้าไปเติมเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet อีกครั้งนะครับอย่าใส่อีเมลของผมนะให้เราใส่อีเมลของตัวเองนะครับกดซื้อนะครับแล้วก็กดบันทึกกดซื้ออีกรอบได้เลยนะครับนี่ครับพอเรากดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อจากนั้นเนี่ยให้เรารอการตรวจสอบยอดเงินนะครับอันนี้ก้อนแรกในวันที่สิบเก้าเดือนห้าให้ดูนะนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการแลกต่อได้เลยนะครับถ้าเรามีคะแนนพอที่จะทำการแลกได้แล้วก็กดแลกอีกครั้งได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับอันนี้ผมก็แลกไปที่สองร้อยนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับก็รอเงินเข้านั่นเองต่อมาวิธีการทำรายได้นะครับก็จะอยู่ที่หน้าหลักตรงนี้เลยในการทำรายได้นะครับก็จะมีโครงการนะครับแล้วก็การทำแบบสำรวจนะครับซึ่งโครงการเนี่ยเราก็สามารถตอบได้เลยยี่สิบห้าคะแนนนะครับถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยโครงการขนส่งนะครับก็ถ่ายรูปการขนส่งได้เลยนะครับจะเป็นรถอะไรก็ได้นะครับที่เกี่ยวกับการขนส่งเนาะโบทเลือกรูปภาพการขนส่งนะครับก็เลือกได้เลยนะครับอันไหนก็ได้ที่เป็นการขนส่งสำหรับผลไม้นะครับผมเราก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็กดเลือกแล้วก็กดส่งได้เลยได้รับยี่สิบห้าคะแนนแบบนี้การขนส่งนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรแล้วก็เขียนลงไปเลยเป็นภาษาไทยได้นะรถยนต์แบบนี้ได้นะครับแล้วก็จะได้รับคะแนนยี่สิบห้าคะแนนโครงการสัตว์นะครับก็เลือกแล้วก็กดส่งนะครับง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับโครงการเนี่ยเมื่อเราตอบเสร็จแล้วนะครับไม่มีโครงการเข้ามาเพิ่มเราก็รอการแจ้งเตือนจากทางแอปเนาะตรงนี้เนี่ยก็ให้เราทำแบบสำรวจเพิ่มเติมได้นะครับ เจ็ดหมื่น หนึ่งพัน สองพัน ตรงนี้ทำเพิ่มได้เลยนะครับจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับก็การใช้งานมีประมาณนี้เลยนะครับส่วนการถอนเงินก็รอการตรวจสอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ผมได้เติมไปเมื่อกี้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเข้าไปที่ TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่ทำการเติมเข้ามาเมื่อกี้นะครับผมเติมไปไม่ถึงสองวินาทีนะครับเติมปุ๊บเงินก็เข้าทันทีเลยนะครับหลักฐานล่าสุดที่รับเงินเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet ใครสนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet เนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ